วันนี้ค่อนข้างดราม่า เห็นหน้าของเธอมันดูแบบ เจียมเจียมแล้วดูแบบเงินเงินหงอยหงอยโอ้เป็นอะไรกันวะฉันก็เป็นไปด้วยนะตามมูดของบรรยากาศนั้น เดี๋ยวตอนบ่ายจะต้องไปกินอะไรนะกระทิงแดงหรือลิโพหรือเอ็มร้อยดีวะเพราะว่าจะต้องสอนต่ออีก4 ชั่วโมงแล้วสอนเรื่องยากสอน160 คน สุดยอดอะไม่เคยบรรยายห้อง901มาก่อนนะอ่ะ ข้อ18อ่านโจทย์ค่ะคุณหญิงกู้เงิน
เป็นเวลา7 ปี โดยสิ้นปีที่ 7 ต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยทบต้นเป็นจำนวน 800,000 บาท ธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไร
โอเคอ่ะเริ่ม สูตรก่อนนะคะก่อนเครื่องคิดเลขอ่ะเอามาสูตรก่อนเลย FVN เท่ากับ PV คูณ1บวก I กำลัง n ดังนั้น อยากหา I ทำไงอ่ะ อยากหา I ทำไงคะ ต้องย้ายอะไรก่อน ย้าย PV ไปหาร ก็เป็น FVN ส่วนด้วย PV เท่ากับ1บวก I กำลัง n จะหา I อ่ะทำไงอ่ะ ติดยกกำลังอยู่ นะการแก้สมการนะคะตัวแปรไม่ควรติดลบ ไม่เป็นส่วน ไม่ติดเลขยกกำลัง งั้นต้องทำให้เลขยกกำลังหายไป นะไม่ใช่ลบออกนะทำยังไงคะ ใส่รูทถูกต้องนะใส่รากที่ n เข้าไป นะแสดงว่าตอนที่เรียน ม.ปลายนี่ตั้งใจเรียน นะ ก็เลยจำได้ว่าใส่รากที่ n บางคนก็มีคำถามสมัยเรียนม.ปลาย เรียนไปทำไมเนี่ยฟังก์ชัน นะเรียนไปทำไมเนี่ยนะรูทใช้เมื่อไหร่วะใช้สิคะ คนที่คิดไม่ได้ก็ได้แค่นั้นแหละแต่คนที่คิดได้มันก็จะเกิดประโยชน์ งั้นจากนั้นทำยังไงต่อ ได้ละใน นะคะ ในรูทได้1บวก n 1บวก i ละทำไงต่อคะ ย้าย1ไปทำอะไร ไปลบ อาจารย์ยังไม่ทันแทนค่าให้เราเลยอะเข้าสมการเลยอะเพราะคิดว่าพวกเราอ่านโจทย์ทีเดียวก็รู้เรื่อง อาจารย์เข้าใจถูกใช่ไหม ได้สมการแล้วจ้า สูตรที่3ที่สำคัญคือ I เท่ากับรากที่ n ของ FVN ส่วนด้วย PV นะคะลบ1คำถามคือแล้วอะไรเป็น FVPV เนี่ยลืมพาวิเคราะห์อ่ะลองดู คุณหญิงกู้เงิน 550,000 เป็นเวลา7 ปีแน่นอน n คือ 7 ถึงเวลาปุ๊บต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย 800,000 ตัวไหน P ตัวไหน F F 800,000 P เป็น 550,000นั้นจารย์ก็แทนค่าเลยนะเป็น I เท่ากับรากที่7ของ 800,000 ส่วนด้วย 550,000 ลบ 1 พอกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วคำตอบจะเป็นทศนิยมนะเธออย่าไปงงเสร็จแล้วเอาไปคูณอะไรอีกทีนึง100เพื่อให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ หาคำตอบ 800,000 หาร 550,000 เสร็จแล้วก็ใส่ square root เข้าไปด้วย square root อะไร square root 7คำตอบอาจารย์ได้เป็น 0.05498 กว่า อาจารย์ก็คูณ100มันจะออกมาเป็น 5.498 กว่าๆเหมือนกันทำเป็น2ตำแหน่งก็ได้เป็น 5.50 ปัดทศนิยมให้เหลือ2ตำแหน่งได้เป็น 5.50 จดได้ไหม รากที่7ของ 800,000 ส่วนด้วย 550,000 ลบ 1ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขการเงินแป้น N ใส่อะไรคะ N ใส่อะไร N ใส่7 PV ใส่อะไร ใส่ 550,000 ผิดนะต้องใส่ลบไม่เชื่อเธอลองกดดูคำตอบเธอจะผิดเลย PMT ใส่0 FV ใส่อะไร8อะไร 800,000 compute หาอะไร นี่ compute หาตัวนี้ I อะไร IY อ่ะลองดู Second reset 7 ที่ N 550,000 อย่าลืมใส่เครื่องหมายลบที่ PV 800,000 ที่ FV PMT ไม่ใส่แสดงว่าเป็น0 Compute I ออกมาตอบ 5.5 นั้นเมื่อกี้ใครที่ถอด square root ไม่ได้ก็ใช้เครื่องคิดเลขการเงินซะตอบเท่าไหร่ 5.5 โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าไปเรียนในหลักการเงิน ไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขการเงินนะจ๊ะนะคะเธอต้องใช้ตารางต้องไป interpolate นะคะเดี๋ยวไว้ในวิชานั้นค่อยไปเรียนกับผู้สอนเนาะโอเคนะคะ